รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า Toyota Mighty นะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Mighty X นะครับ ปี เก้าสิบสอง นะครับ สีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติโดยรวมแล้วผมว่าถ้าเข้าซื้อเข้าไร่เข้าสวนน่าจะโอเคนะครับมีล้อแม็กขอบ สิบสี่ ให้ยางดีพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับตัวทรงองเอวถือว่าดีนะครับ เครื่องดีก็ซีดีนะครับ รถคันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ สีน่าจะเคลียร์มาใหม่นะ ผมว่านะ เนี่ยสีกระบะท้ายนะเงาวับเลยนะครับ ลอนกระบอกกระบะถือว่าดีนะครับ สีหลังคานะครับ ไม่มีปูดไม่มีบวมนะครับ เครื่องมองง่ายนะครับ แห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ใครหาใช้อยู่คันนี้ผมว่าโอเคนะ อืม แก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยถือว่าเดิมนะครับ รถไม่มีโดนหนักนะครับ ภายในค่อนข้างสวยนะครับ รถคันนี้คอนโซลคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับ พวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังผ้าเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ รถคันนี้นะครับ ภายในรวมๆกับภายนอกถือว่า โอเคใช้ได้ในราคานี้นะครับ ถ้าใครหาอยู่เข้าไร่เข้าสวนลองพิจารณาไว้นะครับ เรือนมงเรือนไม้ใช้งานได้หมดนะครับ เข็มมงเข็มไม้นะครับ แผงหลังคงหลังคาถือว่าสวยนะครับ อาจจะมีเหลืองบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ รถอายุหลักสิบปีนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมไปทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่อำเภอแม่ทะนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ ใครอยู่สายเหนือนะครับ ลองติดต่อไปดูนะครับ เผื่อจะได้ไว้ใช้นะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano K นะจ๊ะ สวัสดีจ้า